สบายดี
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทางแพงทุกท่าน
จะพาไปเล่นน้ำพายอีกเหรอ
บ่ได้รับเท่าจักเทื่อดอก
นะ
นะ
พาไปเล่นน้ำพาย
มาแต่อัปเดตอันดารา
น้ำไป
มาชวนผู้ว่าไปเล่นน้ำเลย
พาไปเล่น พาไอ้พันขี้ไปดำน้ำไปบ่
มามันจะไปกับทัน
อย่าละมาเด้อพี่น้องวันโอวมวน
เมียซ้อนนักกว่านี้
เดินจะกล้าไปกับอายได้บ่
ตัวละล่ารถมาที่บ้านลาบเท่านะ กินกับผู้ซ้ำก็แซ่บตัวเผื่อจะได้มีโอกาส
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิมีอันคอมเมนต์ดราม่าอะไรหลายเติบอยู่ เดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง คอมเมนต์ว่า เพื่อว่าอย่าหาผลประโยชน์เพื่อเอายอดวิวระวังกรรมนะ ยายจะเตือน คือแม่น้องมินก็มีลูกสาวด้วยให้คิดพูดดีและทำดี
นี่อยู่ปะ
อย่ามีความสุขบนความทุกข์คนอื่นหมายถึงว่าเพิ่นนะ ว่าเฮานะอัน ถ่ายคลิป สาวคำกับบ่าวไทยบ้าน เพื่อหายอดวิว เพื่อสร้างกระแสหายอดวิวว่าซั่น
บริษัทจ้า
เฮาก็บอกเลยเด้ตะกี้ว่าสิอั่นเอาบ่าวไทยบ้านกับสาวคำมาอัน ถ่ายคอนเทนต์เนาะเป็นคู่จิ้นถ่ายคอนเทนต์ เขาสิคิดจริงหักกันจริง มักกันจริงก็เรื่องของเขาพี่น้องเอ้ย เฮาก็ห้ามบ่ได้เนาะ บ่เฮ้ยมักกันจริงอยู่นี่
ฮะ
มักกันจริงบ่คันบ่มักกันจริง เอฟ ซี มาด่าข่อยได้นี่
เออมาแห้งเลย
อืม กรรมตาม
แห้งเนาะ
เพิ่นว่ากรรมกรรมตาม เร็วแรงกว่าจรวด
จักมังแห้งบ่แห้งก็ลาบเท่าจะจะไปครึ่งถ้วยละ
แสดงเอายอดวิวบ่ครับ
มาแห้งเนาะ
ครับ แสดงเอายอดวิวบ่เพิ่นว่า ถ้าภายใดภายหนึ่งอ่อนไหวเอาจริงอย่าเล่นกับความรู้สึกเขาหน้าว่าซะ ว่าเต้งนี่ ว่าเฮานี่เล่นกับความรู้สึกทั้งสองคนนี่นะพี่น้อง แบบถ่ายเขาเป็นคู่จิ้นกันแหละอัน
จริงอยู่พี่น้องเอ้ย
ย่านว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งมักจริงหั่นนะ แล้วสุดท้ายแล้วมันจะเป็นความจริงแหละย่านเฮานะ ระวังกรรมทันกรรมตามทันเพิ่นว่า
ในระยะทางดูใจ
เขาสิมักกันจริงบ่จริงก็เรื่องของเขาพี่น้องเอ้ยของเฮาก็บอกอยู่ว่าถ่ายคอนเทนต์
โอ้ยบ่คอยไปเบิดเลยหมอนี่
อืม
เออ
บอกว่าถ่ายคอนเทนต์ จักเอายอดวิวบ่ยอดวิวแล้วไผเห็นหยังก็อยากได้อย่างนั้นเลยเนาะเฮ้ย ว้าวแต่เจ้าทำงานเจ้ายังอยากได้เงิน แม่นบ่คำ
เมื่อได้เมื่อเมื่อได้อัน
แทบหมดแล้ว
อือ
เนาะ
ผู้ใดเห็นหยังก็อยากได้อันนั้นแหละ ฮะ เป็นหยังก็
อยากเข้าไปสู่กันกิน
กินหมูกระทะ
แทนกันเลยเนาะ
ลุงซีอยากอยู่หมูกระทะ
ฮะ
อยากบ่หมูกระทะ
ไม่อยากอยู่
อยากตอบมาอยากเกรงใจเกรงใจนะ คำได้อยากอีกบ่ ยกมือยกโป้คันอยากเออขอบคุณจ้าลวงหน้า
ขอบคุณจ้ะ
กูจะบอกไว้แต่เวลาลูกมาแล้วก็กินยังบ่ได้แบบ อันนี้แรกกูนี่นะ
มาบอลูกมาได้เอามาหนึ่งได้
อืม อืม
เออดีแล้ว
บ่มาเป็นคนละคำเอ้ย
เอามันอยู่น้ำพอมึงกลางคืนมันมันแรกก็เอามาให้มันกิน เนาะ
อยากมีโอกาสคุยกับอ้าย
บ่นะเฮ้ย
ลำพัง
อยากถามว่ามักกันจริงอะไรบ่เดี๋ยวนี้นะ เอฟ ซี น่ะอินแห้งแล้วนี่นะบอกว่าถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอัน
เออเออไอที
ถ่ายคอนเทนต์คู่จิ้นซื่อ
แห้งเนาะ
ว้ายมันแล้ว
ๆคันเขามักกันจริงก็เรื่องของเขาเนาะอือ
แม่ซ้อนเด้ไปไปมาๆแล้วก็เอากันดีๆหั่นน่ะ
แล้วเพิ่นย้านเฮาน่ะถ่ายเขาเอายอดวิวซื่อๆอืมคันเขาบ่มักกันจริงบ่เอากันจริงแล้วเฮาน่ะสิบาปเพิ่นว่า
สิบาปหยัง
แนวนี้ก็สิบาป ถ่ายเพื่อหายอดวิวจัดสร้างหายอดวิวเพิ่นว่า
แต่ยังเป็นพระแพงอยู่ได้ <laughs> แต่ยังเป็นพระแพงอยู่ได้
สร้างแล้วกูสิเป็นอีจันอีหยังเลยนางเอกหยังเกาะ
ฮักฮัก
พิมพ์ดาว
พิมพ์ดาว
พิมพ์กูเป็นพิมพ์ดาวมึงก็แพ้กระสังว่ามึง กูเมียนั่นไอ้ในสมรสเนาะเออ
เพราะว่าเขาบุท่านในเส้นใบหยาเลยน้องยังเป็นพระแพงอยู่
เอออันนี้ก็ยังมีใบสมรสอยู่มึงถือว่าได้สะ
ก็สร้างเถอะพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะบ่สนใจคอมเมนต์ดอกหากอยากเว้าให้ฟัง
คอมเมนต์บ่ได้มาหาหยังสวยให้เฮากินอันนี้
อืม
สร้างคอนเทนต์
อืม
ภายใดเพเสีย
อืม
ไอ้พวกสร้างคอนเทนต์เขาเจ้าได้กินอิ่มนะ
อืม
อ้าวแม่นนะบ่ะ เออเขาเจ้ายังจะไปกระสร้าง
ไปเฮ็ดหยังก็อยากได้อันนั้นแหละคือใส่เจ้าของแหละเจ้าของยังเฮ็ดงานก็ยังอยากได้เงินเนาะ
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยังอยากได้ข้าว
บ่มีเงินให้ค่าห้องเจ้าสิได้นอนอยู่ห้อง
อืม
เจ้าสิบ่เล่ร่อนหาเก็บขยะบ่เออว้าวไป น้ำเย็นอยู่ในตู้ได้บ่ท่านบ้าน
แล้วก็สิถามมันสองคนว่าฮักกันจริงบ่หรืออันคอนเทนต์
จริงหวยทีไอทีถาม
อ่ะจริง
อือฮักจริงแล้ววะ
พร้อมแต่ง
เออ
คันมีให้แต่ง
หายของใจแล้วบ่ฮักจริงว่าซั่นบ่แม่นคอนเทนต์บ่เขาเจ้าว่าข้อยจับเจ้ามาเฮ็ดยอดวิวเฮ็ดคอนเทนต์ เฮาก็บ่ได้ปฏิเสธว่าบ่ได้เอาอันบ่ได้เอาลาวมาเฮ็ดคอนเทนต์ยอดวิวใดเฮาก็เว้าแต่กี้ว่า สิถ่ายคอนเทนต์คู่จิ้น จังไดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเบิดสุขุสุคน อือล้มกันโลดได้เปิดคลิปอยู่
มาเข้ากัน
เอามากิน
เออเอ็งว่าย่านเท่าเอ็งเหมือนเป็นมันเนี่ยมันก็เฮ็ดแล้ว มันคือจิ้มตัวนี้เหรอ ถูกสากกระเบื้องกระซองอัน
ด่า เจ้าอย่าหัก
เห็ดเพชรเลย
หน่อยจะหักมาเนาะ
หักไปเรื่อยๆ
มือเลย
หักแท้ปะ
โอ้ย
หักแท้
สายตา
โอ้ย เอาใช่บ้านมื้อนี้บ่สู้อีกคำแล้ว เอามันสนายคำใด
ไอแพ้สายตา
มีความสุขกันเลยอย่ายิ้มหลาย อย่าอย่าโศกอย่าเศร้าหลายให้อ้ายได้มีความสุขแน่ เนี่ยได้ที่มันนักอย่าให้อ้ายปล่อยว่างเลยเด้อ เฮากะ
กับปล่อยว่าง
หนึ่งนี่กะ
นักกับปล่อยว่าง
เขาควรหักคน ที่เขาหักเฮาผู้อยู่เคียงข้างเฮา ผู้เฮาอยู่ด้วยและมีความสุข เฮาก็ต้องหักเขา เนาะ
เนาะอือ
อยู่ด้วยและสบายใจ แต่หักเขา
หักเขาแน่ครับ หักเจ้าของแน่
หักเขานำ
เป็นว่าเนาะว่ากันได้ ธรรมดาอีก
เหนื่อยหักเบิดจะบ่มีผู้ใดเบิ่งตัวเอง
ใส่ผิดอัน ใส่ผิดของไม่เลยนะ
เจ้าบ่เสียใจมาเลยเด้
ฮะ
เจ้าบ่ดอกผมเสียใจมาเลยเด้ เจ้าบ่ว่าเจ้ามีผู้บ่าวใหม่
ล่าสุดชวนกันไปลอยกระทงเลย น้องคำ
ไม่ไป
บ่ไปเราอย่าใจนะ
ล่าสุดนะชวนกันไปลอยกระทงแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าผมมีผู้บ่าวนะประธานได้เปิดใจหักไผเพราะว่า เพราะว่ามีอ้ายอยู่ข้างๆนะน้องก็บ่อยากหลับหลักไผได้ แต่สิรอโอกาสให้อ้ายหับหักเลย แต่สิรอจนกว่าอ้ายนะหักน้องเลย
อืม
น้องสิรอ นานจะได้ก็สิรอ
อืม
บ่บ่ยอมคบกับไผนะ
อืม
เออไอ้ก็จะรออีกแล้วกับบ่หัก
ได้ยินละบ่อีซี่ได้ยินละบ่
มาฮอดแต่เช้าเลยบ่ โอเคนะ
หาก็มาหอดเลย
ไหลลังกันเนาะ
จะมาหอดถ้ามาหอดประมาณหานาทีเราก็มาเนาะ
อืม
คิดว่าใจจะได้มาเนาะ มากันว่าพอกันพี่น้อง ความหักแพงอยู่ได้กลับมาพอหากันเนาะ
อันนี้แล้วเพิ่นว่าขาดสิได้บินมาจากนกเจ้าได้พี่น้อง
แม่
ขาดบ่ได้ ขาดสิบ่ได้บินเจยจากนกย่างเขาบอกว่า
เมื่อเราแม่ก็มา
เขา
คือผู้สาว
อืม
มันบ่พอทางลง
เกี่ยวกับล้างมือแม่เห็นยังเลยนี่
เอามี
เอาไปเลย
เอาไปละก่อนหายางไป
เขาอะไรไปทางไหน
เดี๋ยวนะตั้งให้ลูกทางตู้ทางใต้เลย
มีแต่หอยอ่อน มีบ่หอย
นี่ห้อยประแทก
จังโมงเลยเนี่ย
ถ้าเขา
แล้วเขาจะไปเขาหลัง
ตัวเก่า
ขนาดสวยปานนี้น้องก็ยังบ่ได้ใจอ่ะ ขี้ไล่กูยิงแหงก็บ่ได้ใจแล้ว
ใจ ไว้ ระบบเป็นดาราให้กับ เนาะ
อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวจะกินลูกชิ้นไม่ได้เดี๋ยวแม่กำลังทำลูกชิ้นเนี่ย
น้องเปิดเมา
พอลูกอยู่ไหนนี่ อยู่หลังบ้าน ไปปิดประตูหลังบ้านให้แม่ก่อนแล้วเรียกผัวมากินลูกชิ้น ไป
แซ่บบ่
ปิดประตูหลังบ้านนะลูก
อร่อยบ่
บอกว่ามากินลูกชิ้นชีส
ปวดไข้บ่เท่านี่เฮ้ย ปวดไข้บ่ เอาก็เงียบ
ไม่ไหวอยากว่าโอ้พี่คำว่า
เอา
ไม่พี่ว่างั้น
ถามเขาสิเลย เพราะแต่ละทำธุรกิจมืดนะ
ได้ยังสอบท่านได้ได้ใส่กระสอบบอก
ยัง
ตัวเองเหมือนสิคนทำธุรกิจเหมือนตัวเองดังคืน
กินไม่ได้เลย
ไปเลยนะ ไปรถ ฮะ ฮะ
ช่วยไล่ก็จะได้
จะให้แล้วเนาะอีซอย
มีเรื่องว่า
เลื่อยไปติงตัดมัน เอามาตัดให้ ตัดเลื่อยมือนะ ตัดไว้พอเต่าเรือลง
นี่ได้เกิบนี่ให้แต่เห็นนี่ ก็ไปทิมแต่ห้าให้ปวกคน คู่หนึ่งกับมี่เกิบเพิ่นน่ะมีสามคู่หายไปสองเลยคู่หนึ่ง
ไป
กินมะขามมันล่ะ
อืม
กินมะขาม แกวานปะเนี่ย
อืมอืม อย่าว่าเลยผมเรียกมึงมาข้ามกัน
จัดการเอง
เอามา
ล้างมือถ่ายกินกิน อยากบ่เจวานนะ
น่าเจียวมา
เจมะขามนะ กินแล้วผมขามอยู่ต้น ใช่เลยมะม่วงมาทำกิน
เจ้านี่ไฟมันบ่หมดมันจะเกิดไฟ มันน่าหมด
น่าดู
หน้าหมดเอา
มันหมดละ
พวกหมอข้าวเลย
นะ
บ่แม่มา
เขาหวดแต่เออคือต้มเอเล่เอเล่หวดเอาขาเสร็จๆไป
หมดเลยจะวันค่าจะจบไว้
ไม่ทันนะ อันนี้หลอกดังคืนเป็นดิน
ดังปืน
ไปซอยอาชีพเหมือนเราเยอะ
แล้วเขา
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม มะม่วงเฮาได้ขนาด
ใส่น้ำผึ้ง
จะได้ห่างกาแฟอีกเดือนหนึ่งได้เดี๋ยวเขา
อ่ะไม่ใช่ล่ะ
ไปประเทศไทย
ไปใส่
จี้กินหอดเย่เลย ชาวข้างสิไปทำงานประเทศไทย
มีไปหาเงินมาซื้อมาซื้อบอกเห็นของเรือนเดือนสันหลัง
กาผู้บ่าวนะเฮ้ย
หาทางของกัน พร้อมสิซอยบ่สิ
ฮะ
พร้อมสิพาเงินซอยบ่
ฟองสิไปน้ำหนองบอ
ไอ้หาอยู่บ้านหา
อาจารย์ว่าเอาจ้ะ
ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืด
หยุดมืดแล้ว นี่ ร่วงแบบนี้
ไทย
ยังใส่ ฮะนั่นเด็กอยู่ไหน
ดู
มาลูก
เด็กเด็กกับเขาด้วยบ่
แป้งจะได้ยังไง
เฮ้ยเสียวเองอย่าเพิ่ง อ๋อเสียวเอง
มาท่า อย่าเล่นโตแล้วคำเอ้ย
โดนเนาะ
โน่ แกม แกม
เดี๋ยวเอามังโม่ให้กันอีก ตามนั่นแหละ เอฟ ซี
เอาอ้วนแกะอ้วนเอาไปใส่เบิด
เขาสิหักหักกันจริงบ่จริงก็แล้วแต่เขา
ไปใส่ไปใส่เบิด
เพราะว่าเราบอกเลยเด้ว่าเราถ่ายคอนเทนต์
มาเด้อมากินลูกชิ้นเด้อตัวหนึ่งแล้วเด้อ
ถ่ายคอนเทนต์กูจิ้นซื่อๆ
นะแทนแทนเมียน
ซุมเจ้าก็อินเกิน
บ่ต้องพูดปาก
ขนาดผู้เขาแสดงเขายังบ่ได้อินมานั่น
เขาบอกว่าอินกว่าฮอตนางเกาหลีเขาเขมร
มาเร็วอ้วน สบายดีพี่น้อง
ชี้แหละแสดงคือบทบาท
เป็นตาแพงพี่น้อง จบจีบเบิดเลยนะ เบิดก่อนมาลูก
คือแน่ แต่ตัวเป็นพระเอก
พี่
หมวกคือ ล่มแล้วก็หมวกคือแต่ลบไม่เอ๊ะ แสดงกับ บอลมันนาน หมอมแก้มกับหอม
ไปพอมามา
บอกห้องแก้วกับห้องบอก
ไอ้เจ้าเลยค่ะนี่
ให้อ้ายกอดน้องแน่กอดจาก
ถาม
กอดน้องแน่กอดจาก
รู้สบายลูกถาม
แต่ยายกอดนอกนั่นเอง
น้ำไม่กินมาลูก
บ้า กอดอันนี้มันโดด
ไปคอยกินด้วยจะขี่ประเทศสุดโจ๊ก
ทำไมเข้าอย่างนี้จ๊ะ ฮะ ทำไมหน้าเข้าอย่างนี้
นั่นแค่แค่
เพิ่งจะสิบขวบ เพิ่งจะสิบเอ็ดแต่หน้าแก่กว่าพี่คิวอีกแม่ไหน
เพื่อนเพื่อนพอมึงย่อมึงยังหนุ่ม
เมื่อกี้ก็หน้าเข้าคู่อีก
อย่ามาลูกแม่
อุ้ยสบายดีพี่น้องอุ้ยเป็นตะแซ่บแท้เอาเงินมาแม่สู
แกงโมเด้อพี่น้อง
เบิดแล้วตองมึงนะ
ทางหลังกินลูกซีนพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยตามนั่นแหละ
ขายน้ำผึ้ง
คงละร้อย
เข้าใจกันด้วยจ้า
มันร้อน กรอบๆพี่น้องกัน